ป้าด พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทั้งหลายจ้า เอ้ย มันมาแต่หมู่บ้าน
โอ้ยบัดอุ
คือสิบ่ได้บานปานนี้จ้ะ
้ย พี่น้องเอ้ย
นะ หมู่เดียวโอ้มีดอกตูมอยู่
หมูเดียวเลย
พุ่น นี่จ้ะ
ปาด
หมู่เดียวเป็นยี่สิบสามสิบดอก
ละโงกแดงบานครับ
อุ้ย พี่จ้า
พูดละโงกขาวเฮงใหญ่บาน
อุ้ยงามขนาดจ้ะ
สวัสดีครับสวัสดีผมแม่พี่น้องนะครับเนาะมื้อนี้ก็พอกับบ่าวโจนัส ชาแนลครับมากับสาวสกลคือเก่าเด้อครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมมื้อนี้เราก็มาเลาะป่าเฮ็ดเก่าสาวสกลเนาะครับผมมื้อนี้ก็พอกันในวันที่ อะไร
ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมหกเจ็ดเด้อจ้ะ
ครับผมพิการทางกับหมองเก่าหมองเดิมครับอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีครับเนาะขึ้นภูสูงครับหลังจากเมื่อวานที่เราบ่ได้มาเด้อพี่น้องครับมื้อนี้เราก็เลยมาเลาะหมู่เนาะจะได้กระฝากคำมาเป็นกำลังใจให้บ่าวโจนัสนํครับผม เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะกดกระดิ่งเพื่อรับคลิปใหม่ๆจากบ่าวโจเด้อครับที่บ่าวโจโพสต์ไปว่าจะเปลี่ยนเพจนั้นจะไปใส่เป็นเพจสาวสกลนำเด้อครับผมสาวสกลบ้านจีนเนาะเป็น Facebook ครับผมแต่เปิดเปิดเป็นครีเอเตอร์นะครับเด้อบ่าวโจสิไปลงคลิปใน ไอ้ Facebook ตรงนั้นนำครับพ่อแม่พี่น้องครับเพราะว่า Facebook บ่าวโจมันตรวจสอบ สามสี่ เดือนห้าเดือนแล้วครับบ่อนุมัติจักเถื่อก็เลยว่าจะไปใส่ของสาวสกลนะครับของสาวสกลกับขาแต่ยอดชั่วโมงครับฝากเข้าไป ชมไป ดูคลิปไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปให้ในช่อง YouTube ไอ้ในช่องเพจ Facebook เนาะสาวสกลนำครับผมไปครับไปลุ้นมันมันกันเด้อครับ ว้าที่พอเปิดเอื่นเทียมบักดังพี่น้องเอ้ย สาวสกลเพิ่นมาน เพื่อนบ่าวโจเทียมบักดังเลย อันนี้เป็นละโงกสมเนาะ เป็นละโงกแดงด้วยครับ เรื่องหูเรื่องตาเป็นจะเก็บไปจูมพี่น้องเอ้ย เหนื่อย หาเฮ็ดยากแฮง อย่างคิดว่าขาลอยไปเลยจังพอใครหน่อยเพิ่นก็มีครับ ขันมาเมื่อวานแต่ที่จูมงานพี่น้องเอ้ย อ่ามานี่ โอ้แต่เสียดาย แดงนี่นี่ วานปฏิธุระ จึ๊บ ไปครับ
นี่จ้ะ โอ้ย ขอแต่ดอกบานพี่น้องเอ้ย มันแต่แต่ดอกบานนี่ มันมีบ้างคือตูมมีห้องสิบ่ทันเพิ่นเนาะ ผู้เพิ่นมานอน
อืม ไปโจเคลียร์ปัญหาป่ะ ได้เพียง
มื้อนี้เฮาก็เป็นเฮ็ดรวมๆอีหลีเด้อพี่น้อง แต่เฮ็ดบาน
ขันมาเมื่อวานอีนี่เนาะ
ไม่บ่ว่าแล้ว
คักนะเมื่อวานพี่น้องเห็นละโง่ก็อย่างเดียวแล้วนะ
ติดธุระ
ไปครับ
ฮะ
พี่น้องเบิ่ง มีอู้ มีจูมให้บ่าวโจอยู่เด้อครับ ละโงกแดงดงครับผม ต้องการละโงกนี่ต้องบูปลาบูดงเด้อพี่น้องโอ้โหเลยอย่างที่ใดเพิ่น ครับไปเลาะเป็นแปลนนี่ บ่ค่อยออกสาวทุกคนเนาะ ออกแต่หกครับ หมูน้อยๆไปแล้วพี่น้องจูมเพิ่น ผลน้ำเบาโจเด้อว่าสิพอหมูใหญ่ๆบ่เนาะนี่ละโงกแดงครับ ตัวละโงกขาวนี่จากอันนี้นี่ ห้างนี่ครับละโงกขาว ไปครับ ตรงนี้นกยุงครับ สามดอกเหล็กแหกมาเนาะ ไปครับ เป็นข้าวกำครับ ดอกงามเลย เป็นข้าวกำใหญ่ครับ ดอกใหญ่เลย เพิ่งขาไล่เลือดครับ หมูใหญ่เนาะ
อืม
พี่น้องเอ้ยมึงดอกเห็ดบ่เป็นแต่นี้เด้อครับเดี๋ยวมันบาวโจมาเบิ่ง อ่า ครับ อือ
โอ้
เฮ็ดเลย
เนาะ
โอ้พี่น้องเมื่อวานนี้ เฮาบ่ได้มาเด้อครับ ไปเฮ็ดธุระเนาะ
อืม
เพิ่งบอกเฮ็ดพี่น้อง
โอ้ย
ไปจุ่มๆให้อยู่ดอก ปฏิบัติทานแต่บ้านเนาะพี่น้องเนาะหนุนไปนำกันเด้อครับ ว่าเขาสิได้จูมหลายเพิ่นไดเนาะ สิได้แบบ โอ้เพิ่นไปเต็มสุตาแล้วครับ นี่ เอามาสายเด้อครับพี่น้อง ลุ้นซอยกันครับมื้อนี้ ผลงานเขาจะเป็นยังไงเนาะ ดอกนี้แข็งอยู่พี่น้องเพิ่นนะถือไม้ทับเพิ่นก็เอียนมันยัง มาเมื่อวานนี่โอ้ยแต่สิจูมงาม กำลังมื่นตายพี่น้องเอ้ยเมื่อวาน แดงครับ ไปครับ
มื้อนี้บานก็สิได้เอาเด้อพี่น้อง
สักลูกให้บ่าวหรือบ่ บ่ได้สักลูกให้บ่าวหรือบ่นี่
บ่
โอ้ยฮัน มือสั่นพี่น้องโอ้ย ตายแล้ว มันเป็นอย่างเดียว
เด็ดขาเด็ดขาโลดนะ นั่นดอกตูมดอกหนึ่งอยู่ทางใต้
โอ้ มีตูมพี่น้อง ดอกงามเลย
เด็ดขาโลดนะ
เปื่อยลง
เป็นหวัดเป็นไอพี่น้องเอ้ย โอ้แต่เสียดายเนาะจ้ะ คันมาเมื่อคืนนี่ก็สิได้อีแล้วหาบ่จักป่า สิพอดีเมื่อคืนนี่ก็ได้ เขาไปยากเด้อจ้ะ ติดเครือติดหยังก็บ่ได้เข้าไป เห็นอยู่บ่จ้ะ เห็นอยู่ดอกเนาะ เดี๋ยวปล่อยให้เพิ่นเก็บจ้ะ โอ้ยพี่น้อง
ตายตายพี่น้องเอ้ย
หมู่นี่
บัดนี้ โอ้ย
ยี่สิบสามสิบดอกค่ะแม่นบัวบานนะพี่น้องได้เมื่อเลยจ้ะ
ทำที่หมู่นี่เนาะ
ได้เมื่อแล้วค่ะแม่นเพิ่นบัวบานนี่
โอ้ยมา นี่พี่น้อง เป็นหมูเป็นหมูเลย
โอ้ ตายตาย เพราะมันไม่มีซ้ำไหนเด้อจากนี่
เงาเลยเด้
พุ่น แถวยาวไปสุดพุ่นเด้อจ้ะพุ่นสุดคอนไหมทางพุ่นว่างานเช้าสกุลก็บ่ได้ถ่าย หมู่บักใหญ่คือกันจ้ะ โอ้ย นี่ละโงกแดงพี่น้อง สิมานแต่ดอกบานนี่บ่มื้อนี้ อืม
โอ้
จ้ะ นี่แต่ดอกงามเลยพี่น้อง
ยังแข็งอยู่ด้วยครับ หวานที่พอดีเลย แต่สิจุ่มตั้งจุดจิดิพี่น้องเอ้ย สองดอกนี้บ่ได้ซะสกุล เป็นบ่เพิ่นออกก่อนเพิ่นเปลี่ยนไปเลยครับ คือครับมือครับ
มันก็สิถ่ายบ่งามเลยเด้อพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเกิดอยู่ในหกแห้ง
อีกเลยเปื่อยเลยอู้
นี่จ้ะ นี่นะ ชาวสกุล
เดินเดินนำไปนะ ครับพี่น้อง
สิให้อาจารย์เพิ่นเก็บพี่น้อง พอได้ไปแกงปันผู้เฒ่ากิน เฮาก็สิตามหาตามหลาหาดอกตูมไปเรื่อยพี่น้อง เอาจ้าให้เพิ่นเก็บก่อนจ้า
เฮ้ยพี่น้อง แถเลย
อืม
ว่ามันหนึ่งได้จุ่มอยู่สี่หาจุ่มอยู่ครับ
อืม
ไปครับ
อืม
ก็เดียงครับ ขาดน้ำตันเลยพี่น้อง อื้อหือ ดอกเพิ่น ก็แดงครับ ไปครับ หนุ่มเป็นแงงแล้วพี่น้องเขาเคลียร์พอเพิ่น ดอกหน่อยนึงครับ เฮ็ดหนึ่งอยากคางกันเนาะครับทุกคนเนาะ
จ้ะ
เมื่อวานทั้งหมดได้มาโอ้บานลายพี่น้องเลย ไปครับ ขาวครับ ดอกนึง งามเลยพี่น้อง ไปครับ
ไป เพิ่นว่าเพิ่นเห็นอีกแล้วพี่น้อง อุ้ย
จุ่มให้ลูกหลานได้หลายหน่อยเด้อ ขอจุ่มงามๆดอกนี้อันนี้กินเป็นครับดอกงามไม่ได้พี่น้อง
ไปจ้า อืมไม่เห็นผัดไม่เห็นดอกบานพี่น้องเอ้ย จ้ะ งามงามเลยจ้ะ ดอกมันจ้า จะนัดไปอีกทางหนึ่งเนาะ มื่อนี้ดอกบานกับสิไดิเก็บได้พี่น้องมันเห็ดมันห่างแห้งจ้า
แดงครับ สองดอกกูเด้อยู่ดิ อีกดอกหนึ่งครับ
นี่ค่ะดอกนี้
เปื่อยอู้ดอกมันใช่
อืม
นะครับ ยังกับสาวสกล
โอ้ยเห็ดหน้าแหลงงามเลยจ้า
เฮ็ดอะไรครับบอกโอ้ยพี่น้อง น้ำแห้งครับ สวยมากพี่นะโอ้
โอ้โอ้ อืม
เฮ็ด เข้ามาริมเพิ่นอีกแล้วเหมือนพี่น้องเอ้ย
บ่ทันผู้เพิ่นมานอน
เข้าบ้านไกลเนาะเพื่อสิมาหอดครับ ก็สิพยายามเก็บ หอมรอมริบให้พี่น้องได้เบิ่งคลิปนำกันเด้อครับ ไปครับ เฮ็ดยังสาวสกุลโอ้ยเฮ็ดมาเลยแล้วครับ
มีตัวความหนาเพิ่นก็สิได้อยู่ตั้งหลังผมก็ว่ามันแม่นนะ
กินเสียบแกงหวานเด้อครับนี่ เนาะ ไปครับเพิ่งแรงขาไล่ครับ บ่ทันพอเป็นหมู่เด้อพี่น้องมื้อนี้ ไปครับ
ทางหาเห็ดพี่น้อง มาป่า ทางไปนิดหน่อยเด้อพี่น้องบ่แม่นว่าฟัน ออกคักแน่เด้อจ้ะ โอ้โอ้โอ้ชาวสกลสิของเครือ แค่นี้ก่อนเด้อจ้า
ดึงเหลืองครับ เฮ็ดทางเด้อพี่น้องมื้อนี้
อืม อืมเก็บ ทางแห้งพี่น้องเอ้ย มันสิวายบ่จัก
ผึ้งแดงคาลายครับ สองดอก นี่งามๆอยู่เด้อ ไปครับ
เอา ระวังเด้อจ้าระวังถือดอกหน่อยเพิ่นเด้อ เอาเจ้านัด
โอ้ โธ่จะพอคนอื่นดอกพี่น้อง ตัวนี้ของงาม โจมเลย
ฮะ
ครับอะไรนี่
เอาจ้ะ ฝนเล็งขนาดพี่น้องเอ้ย
ไปครับ
เอา
จึ๊บ กรุบๆเลยได้นี่พี่น้องแกง
ปาด ฮะเอ๊ะ มางามแต่ อืม ได้อีกนี่เด้เนาะ ใหญ่ๆให้ละงงบ่ทันเพิ่นดอกพี่น้องเอ้ยเฮาบ้านไกล
โอ้มันเป็นลังเหลตัวเดียวกันเนาะ
อืมไปจ้า
แต่มันเป็นสีนี่เนาะโอ้
เห็ดผึ้งแดงจ้า อืม แกงได้อีเด้อพี่น้อง ไปจ้า สาวสกลกับบ่าวโจนัดไปคนละทางจ้า อืม จะเก็บเอง โอ้ย ไปจ้า บ่งามเลยเด้อพี่น้อง สาวสกลเก็บเองไปคนละทางกันกับบ่าวโจนัด โอ้เห็ดผึ่งพี่น้องเอ้ย เมื่อกี้นี่ดอกบานเต็มเลยจ้ะชาวสกลบ่ได้ถ่ายเบิ่งเนาะ มาลุ้นกันอีกจ้ะว่าเฮาสิได้บ่ มานบ่มื้อนี้ อุ้ยสาวสกลเห็นอีกแล้วพี่น้อง อืมสาวสกลเห็นอีกแล้ว เห็ดละโงกแดงจ้า เจ้านัดเพิ่นไปอีกทางหนึ่งพี่น้องเลยได้เก็บเองจ้า เอาไปจ้าไปลุ้นไปชมน้ำกันว่าสาวสกลสีมานอีกบ่เนาะ โอ้ย
ถูก
พูน นี่แต่ตะบานเรือแต่ตะบานพี่น้องพี่ พี่ พี่ บานเฮาก็สิเอาเด้อจ้ะเอาให้เจ้านาเก็บก่อน เดี๋ยวหาเลาะไปเรื่อยจ้ะเลาะค่อยๆเลาะไป แต่ว่ามื้อนี้บานหลายแฮงจากเมื่อวานนี่คันมานี่สิพอดีเลย คือบ่เด็ดดอก
ไปลองเอาไป
สาวสกลมาเห็นเห็ดเพิงอีกแล้วจ้ะ เอาไปตัดตีนพี่น้อง เอาเก็บเอาจ้ะ สองดอก อุ้ยพี่น้อง มันบาน บานกันสิเอา เอา บานแต่ว่าสวยเด้อจ้ะ กินจังใดกับบ่เบื่อเด้อพี่น้องเห็ดนี่ จะเป็นสาวสกุลมักเห็ด มักที่สุดเลยเห็ดละโงกนี่ ไปจ้า
อืม แดงครับ ปลาดอกบักงามเลยโอ้ดอกใหญ่เนาะ พี่น้องคือที่ใหญ่คือจำเป็นบ้านนะครับดอกใหญ่คือ คือผลข้ามเรียงข้ามด้วยครับ
อืม มีเห็ดผึ้ง ผึ้งข้ามจ้ะงามๆเลย อืม
เฮ้เฮ้ พี่น้องหมูน้อยๆดอก เฮ็ดแต่ดอกครับ
กล่องก็มั่ว
โอ้หมูบ่ใหญ่คือเพิ่นดอกบ่าวโจนี่ดอกน้อยๆ บ่สมคนเก็บเลยดอกเห็ดเนาะ หืม
โอ้ย กอแดงจ้า ถ้าเก็บเห็ด นั่งบ่ได้
ใหญ่
นั่งลงก็สิทับเห็ดพี่น้อง เห็ดอังแหล่เด้อจ้ะถ้าทุกคนปลูกพามาว่า
หมุนปุ๋ย
เก็บมูล กล่องบ่ค่อยโฟกัสนะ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 
โอ้ย เห็ดตัวนี้
นี่เด้ดอกหนึ่งไปทางใด
โอ้ย เห็ดนาเลยครับ
วางดีๆนะอย่าโยน ถ้าสุคนเมื่อยแห้งพี่น้อง จะมาย่างบ่ไปบ่มา ตาก็เจ็บ ฮะ โอ้ปากก็หองเลยจ้ะ บึบบั่มบึมบั่มเลย ไข่ เกี่ยวออกเบิ่งก็ได้ ทางของก็มี
นี่นี่
เดี๋ยวนะมองเลยว่ามีเป็นตะมีแบบไข่มันไข่หน่อยแต่ก็มีนะ อ่ะ สองสามสี่ เปิดออกให้ดีๆกันนะ เฮ้ย นี่เขาเปลี่ยนปลาเด้อพี่น้อง มือนี่คนร้ายแห้งจ้ะเฮ็ดกับบ้านร้ายพร้อมมือนี่
งามขนาด สีนี่ ออกตองเลยเนาะ
อืมดอกหน่อย
ใส่น้อยครับ ไป
อืม
ไข่หน่อยเนาะ มีหลายเรื่องครับมันมีไข่หน่อยพี่พี่น้อง เลาะไปน้ำกลนเพิ่นครับเรือหูเรือตาเพิ่นยังได้เก็บเขา ว่าพอมีพี่น้องหาเห็ดคือเก่าไอเห็ดเรือเขาครับ โอ้ยดอกเห็ด ฮะว่าแต่ให้ผมเก็บเบิดครับ
อะ
ส่งส่งถ่ายเพิ่นว่าเราสาวทุกคนลงรอบนี้เนาะ
จ้ะ
อ่าที่เป็นสีนั้นเด้อครับเพราะว่า ลงเปลืองออกเต็มไปกัดไปเลย เจ้าทินเพิ่นบ้านกลัวครับ บ่าวโจก็มาขอหาอาศัยหานะเพิ่น เพราะ ทูๆไทยไปเนาะป่าบ้านเพิ่นเฮาบ่ค่อย จักกันเลยครับ อืม มาแกงพี่พี่น้องกินกับแซ่บ น้องเนาะ สดนำกันเด้อครับผม
อืม อืม
โอ้ยแล้วครับ จุนหนึ่งจุนสองบ้านหาหก <laughs> คือเก่า
ได้เอาได้ก็จังเอา ไปเจอดอกนึงเห็นบ่
ไปครับ
อืม
ปากกอง
อืมขอคือเบิ่งนั่นแหละ
ที่มันบานรอบนะเนาะ
เนี่ย
เอ้ยพี่น้องอย่าว่าบ่าวโจเด้อว่าบ่าวโจเก็บเห็ดบานเนาะ ครับอย่าไปกินหรอกครับ พอได้ไม่ใช่ไม่ใช่แกง แกงนี่ ขายเนี่ยเดี๋ยวค่าน้ำมันกับ ได้มาเฮ็ดคลิปนี่แหละครับผม พี่น้องครับบ่าวโจก็ได้เวลาพาพ่อแม่พี่น้องออกจากป่าเลยเด้อครับผมเบิ่งยอดได้ยอดมันก็เข้ามื้อนี้เลยครับ
กับ หมานอยู่เนาะจ้ะ
เต็มสองตาเลยเด้อพี่น้องถือว่ามันเลยแหละครับผมแต่ว่าเฮ็ดบ้านเฮ็ดจูมแล้วเฮ็ดรวมๆเด้อครับผม
แม่นจ้ะ
จะได้ก็ฝากเข้ามาเป็นกำลังใจให้บ่าวโจนัดนะครับผมเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับคลิปใหม่ๆจากบ่าวโจนะครับผมอย่าลืมคอมเมนต์บอกบ่าวโจในเด้อครับผมว่าผิดพลาดประการใดบ่าวโจก็ได้เอามาแก้ไขมาปรับให้พ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งคลิปงามๆไปเรื่อยๆเด้อครับผม สำหรับมื้อนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีคนเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับผมสวัสดีครับ
จ้า สวัสดีค่ะ